ครับ ต้องเป๊กสักหน่อย วันนี้ขอโบกใหญ่ๆหน่อยนะครับ พี่น้องจวดๆยามเย็นครับ กลิ่นมันช่างโสภาเหลือเกิน สวัสดีจุงกะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ วันนี้ผมพามา กินส้มตำกิน วันนี้รู้สึกเปรี้ยวปากแล้วก็บรรยากาศตอนเย็น มาหาจวดหาถอนกันอยู่นี่ครับบรรยากาศข้าวกำลังสวยเลยครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ข้าวตัวเองหรอกครับข้าวชาวบ้านครับ <laughs> วันนี้มีเมนูง่ายๆนะครับมายั่วน้ำลายพี่น้อง FC แฟนเพจซะหน่อยนะครับ วันนี้จะมาโชว์ฝีมือการตำส้มตำ นะครับ เดี๋ยวมีอะไรพิเศษมาโชว์ด้วยวันนี้มีอะไรพิเศษมาโชว์ด้วยเพราะว่า ได้ของแซ่บมาครับ ก่อนอื่นก็ในส้มตำก็ทุกคนก็ตำเป็นกันหมดแหละครับก็ไม่มีใครมีสูตรอะไรเยอะแยะมากมายหรอก ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็แค่นั้นเอง นะ ก็สถานที่ก็ บรรยากาศดีครับวันนี้ ใส่พริกก่อน ว่ากลัวเผ็ดเนาะ อ่ะ นักกล้องมาซูมนี่ดิ อันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับพี่น้องพริกแห้งแล้วก็พริก ขี้หนู ตำให้แหลกครับ พริกแห้งเวลาตำส้มตำสีมันจะสวยสังเกตร้าน ต่างๆเวลาเขาตำส้มตำขายก็จะใส่พริกแห้งนะครับ พริกแห้งสีจะสวย แล้วก็กระเทียมสัก2 หัว 3 หัวก็ได้อันนี้สัก3 กลีบนี่ กลีบ นี่ครับ ตำแต่พอแหลกนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับเก็บวันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับก็นี่แหละเก็บบรรยากาศโอ้นี่ใส่น้ำตาลครับ วันนี้ตั้งใจจะใส่น้ำตาลปี๊บแต่มันไม่มี หาวัตถุดิบมาได้เท่าที่มีครับพี่น้อง น้ำตาลลงไปใครชอบหวานหน่อยก็ใส่ หวานหน่อยก็ดีนะส้มตำผมจะตัดเป็น รสเปรี้ยว หวาน แบบเอาแบบรสจัดๆอ่ะ นี่ผงนัวเราก็ใส่ลงไปเลยครับ วันนี้เตรียมใส่กระปุกมาอย่างดี นี่ผงนัว นี่ครับนี่มีฉลากบิ๊กสุรินทร์ด้วยนี่ตั้งใจจะทำน้ำพริกขายเดี๋ยวรอ ว่างๆก่อนครับ ค่อยพี่น้องค่อยมาอุดหนุน บรรยากาศช่วงนี้ก็ให้ตากล้องซูมบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยนะ น้ำปลาร้า เดี๋ยวน้ำปลาร้าใส่ทีหลังเอาอันนี้ก่อน ใส่มะนาวก่อน ส้มตำก็อย่างนี้แหละครับ แล้วชอบใครชอบมันก็ใส่รสชาติตามใจชอบเลย มะนาวผมจะใส่เป็นอย่างนี้เลย เพราะให้มันหอม เราใส่มะนาวด้วยก็ใส่น้ำ นี่ น้ำ มะขามเปียกด้วย ตัดสองรสความเปรี้ยว มะนาวให้เปรี้ยวสว่างมะขามเปียกก็จะให้เปรี้ยวแบบ ออกแบบรสทึมึนทึมึนนิดหนึ่งระวังเปรี้ยวมากครับก็เอาแค่นี้ก่อน นี่ผมมีมะเขือเล็กๆนี่ใส่ลงไปครับ เมื่อกี้เราใส่ความเปรี้ยวลงไปแล้ว อันนี้ก็ใส่ความนัวของนูกระนุย ไม่เป็นไรครับ <laughs> เอา ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น ไม่เป็นไร ซื้อมาใหม่เลยนะครับนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขาเด้อ ใครอยากติดต่อโฆษณาให้รีวิวสินค้าก็ สอบถามมาในเพจได้ครับ ใครมีสินค้าปลาร้าแบบเด็ดๆนะเอามาฝากผมหน่อย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามของเพจนะครับตอนนี้ก็ ปลาเข้าไป300,000 กว่าซับได้นะครับนี่มาดูใกล้ๆครับสีสันเริ่มมา มะนาวก็เราก็จะไม่ต้องไปโดนเขามากให้เขาออกเปรี้ยวเรื่อยๆมะเขือเล็กๆเราก็เอาให้มันแตกหน่อย มะเขือเทศ มันแหลกให้มันมีรสนัวๆนะน่าทานไหมครับทุกคน ใส่น้ำปลาของเราลงไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมว่ามันเค็มหรือยังมันได้หรือยัง บรรยากาศยามเย็นครับ ทุ่งนาบ้านเราช่วงนี้เขา หว่านดำทำนากัน ได้ที่แล้วครับพี่น้อง พอดีเป๊ะเลย ครั้งเดียวจบเลย วันนี้มะละกอของเรา ใส่ลงไปวันนี้เดี๋ยวเผื่อตำรอบหลังด้วยวันนี้มีทีมงานมาอีกนะครับ วันนี้จะตำให้พี่น้องได้ชิมกันสักหน่อย อันนี้ผมมีนี่ด้วย เมเหมียวนี่มาทำไมเนี่ยเอ้ย นี่ผมมี หน่อไม้ พูดอะไรไม่ถูก วันนี้ถ่ายแบบเรียวสดๆเลยนะครับพี่น้อง ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้น นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ โอ้โห ดูหน้าตาดูน่าทานครับ นี่เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย นี่ผมจะตำแบบตำซั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เส้นขนมจีนด้วย นี่พี่น้อง เส้นขนมจีน เส้นขนมจีน เส้นขนมจีนเหลือจากกินขนมจีนเมื่อวานไม่หมด มันยังไม่เสียก็เอาเข้าตู้เย็นครับ นี่ใส่ลงไป ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจืด ขนมจีนนี่ใส่เยอะมันจะดูดความรสชาติหมดเลย อย่าไปใส่เยอะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราชิมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าพอเราใส่เครื่องครบแล้ว มาดูว่าขาดอะไรอีก โอ้ดูหน้าตา เป็นไงครับ หน้าตาเหมือนคนทำนะครับ อ่ะ พอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน รสมือยังเด็ดเหมือนเดิม นี่มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์ อ่ะ คุณแมว เดี๋ยวไปนู่นก่อนลูก อันนี้เจ้าตุ๊กกี้นะฮะ <laughs> เจ้าตุ๊กกี้ ตั้งชื่อให้แมว แมวของพิเชษนะ เพิ่งเอามาเลี้ยง นี่ครับ นี่เซอร์ไพรส์ของเรา นี่เลย หอยปังนะครับ นี่ที่ทุกคนเห็นผมไปหาวันก่อน เห็นไหมครับ นี่บ้านเรายังมีหอยปังอยู่ วันนี้ผมเก็บมาปล่อยที่สระของพี่เขยด้วยนะครับ มาปล่อยที่สระพิเชษด้วย เพื่อรักษาระบบนิเวศนะครับ ของบ้านเราไว้ เราก็อย่างนี้เลย ทุกคน นี่ ทุกคน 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 เดี๋ยวต้องมีครกที่สองแน่นอน แซ่บนัวแน่นอนครับ ถึงใจ นี่พี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยนึกถึงสมัยหอยโข่งหอยปังแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีครับ เพิ่งจะเริ่มมี นี่ผมไปหา ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูคลิปนะครับ ผมมีคลิปที่ผมไปหาหอยปังด้วยนะครับ อ๋อ น่าทานไหมครับพี่น้อง นี่บรรยากาศดีดีครับ ก่อนที่จะเริ่มจวดก็ขออนุญาตนะครับ ใครที่ไม่สนับสนุนเรื่องของแอลกอฮอล์ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องเป๊กสักหน่อย วันนี้ขอโบกใหญ่ๆหน่อยนะครับ พี่น้องจวดๆยามเย็นครับ อื้อหือ กลิ่นมันช่างโสภาเหลือเกิน โบกใหญ่ๆครับ มาโกนโอ้บางปูน นะขออนุญาตหอยนี่ ผมมีสูตรในการ ลวกหอยต้มหอยให้แบบทุกคนไม่ต้องเกะเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนี่เห็นไหมหลุดออกมาเลยครับ นี่ครับหอยปังเนี่ยเขาตูดเขาจะเป็นอย่างนี้พี่น้องตูดสวยๆเรียวๆสวยๆนะเนี่ยเก็บไว้ประดับทำที่ประดับก็ได้ หอยนี่ผมหามาแล้วก็ผมแช่ไว้หลายคืนแล้วนะครับเพื่อให้เขา ถ่าย ออกนะครับเพื่อเอาความให้เขาถ่ายสิ่งสกปรกออกจากตัวเขา ทุกคนดู นี่ครับมาใกล้ๆนี่หอยนี่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับหอยปังจะไม่เหมือนหอยเชอรี่นะครับรสชาติต่างกันเยอะ ความกรอบความหวานของเนื้อต่างกันเยอะครับพี่น้องหอยเชอรี่เราต้องเอาตาออก อันนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวดู บอกเลยว่าหวานสุดๆหอยปัง เดี๋ยวนี้หอยปังบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่ ที่หาได้กินก็ไปซื้อจากช่องโจมมั่ง บางคนก็รับมาจากฟาร์มมั่งไม่มีธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวนี้ หายากผมบอกเลย แล้ววิธีการดูหอยปังดูไม่ยากครับ ทรวดทรงต่างจากหอยเชอรี่เยอะ ที่ผักบุ้งเก็บริมสวน ตรงหน้ากระท่อมพิเชษเมื่อกี้นี่ครับผักบุ้งกำลังสวยเลย โอ้อร่อยหอยปังอร่อยมากไม่ได้กินนาน เจอโบกใหญ่ๆลงไปกินอะไรก็แซ่บ ไหนเอาหัวใหญ่ๆหน่อย น้ำออกก่อน เดี๋ยวพี่น้องดู ใกล้ๆ เอาไม่ออก อุตส่าห์โม้นี่ครับอู้นี่ มันออกมาด้วย น้องนี่ เห็นไหม ซาคาเมโซคมัดเขาเรียกกระมูลเนี่ยกระมูลตัวเนี้ยเวลาหอยเขาจำศีลมันจะใหญ่ มันจะเป็นแหล่งไขมันของเขา เนี่ย เอาง่ายๆคือขี้ของหอยเนี่ยมันเป็นสาหร่ายพี่น้องเขากินสาหร่ายสาหร่ายที่เราสามารถรับประทานได้ กินกับประกาศเนี้ย เข้ากันน่อง ไปทำทานกันดูพี่น้อง ถ้าได้หอยปังมาทำเมนูนี้กิน กินกับส้มตำ แซ่บอีหลี หรือว่าจะทำน้ำจิ้มแบบแซ่บๆ แล้วหอยปังที่ผมหามาเนี่ย เป็นหอยธรรมชาติเลย ได้ไปซื้อมา เป็นหวานมาก สะอาดไม่มีกลิ่นเลย กินจักโบก กินจักโบก เดี๋ยวลาพี่น้องไปแล้ว ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืม ดูคลิปและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน ก็จะมีแพลนไปอยุธยาวันที่ 25 นะครับ 25 เจอกันที่อยุธยานะครับ พี่น้องชาวภาคกลาง เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นนะครับ ช่วงนี้เพลงใหม่กำลังอยู่ในช่วงการทำครับ เสร็จแล้วครับ เหลือ MV ครับผม อ่ะ ลากันไปแล้วพี่น้อง อ่ะ จวดจวด เดี๋ยวบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา หู ยามเย็นครับ โอ้ บ๊ายบาย ขอตัวไปจวดกันต่อ ไม่หวานมาก